ปิ้งปองปังปอง
ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
Midnight ค่ะ
ชื่อเล่นล่ะ
เมดมิดมั้ง
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็น maid สาวหลังเที่ยงคืนค่ะ
วันเกิดล่ะ
สิบพฤษภา
อายุล่ะ
ความลับค่ะ
เพศของคุณล่ะ
เพศหญิง
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยหกสิบเก้า
อยู่ที่ไหนเหรอ
บ้าน เอส วี จี
จุดเด่นล่ะคะ
ชอบไลฟ์ดึกค่ะ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
อะไรอะไร
ไลฟ์ที่ไหนเหรอ
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
Good Midnight
ตอนจากลาล่ะคะ
โอยาสมิดไนท์
โอชิมาร์กล่ะ
นาฬิกาเที่ยงคืน
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
Midnight twelve เอ เอ็ม
fan art ล่ะ
Midnight เอฟ เอ
fan name ล่ะคะ
ยังไม่มีค่ะ
สิ่งที่ชอบล่ะคะ
สี earth tone
ของที่ชอบล่ะ
ของเซลค่ะ
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ร้องเพลงค่ะ
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
ご主人様大好き
ชอบทานอะไรเหรอคะ
เค้กค่ะ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
ชากาแฟ
ชอบมังงะแนวไหน
romantic comedy
แนวอนิเมะล่ะ
เหมือนกันเลย
เกมสุดรัก
Music Game
เพลงที่ชอบล่ะ
โบคลอยเคป๊อป
ไม่ชอบอะไรเหรอ
การตื่นเช้า
นับถือใครอยู่
ไม่มีค่ะ
ความฝันของเธอล่ะ
มีเพลงของตัวเองล่ะ
ในตอนท้ายนี้ช่วยเพื่ออะไรสักหน่อยนะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเมดเที่ยงคืนคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ